บัดนี้ ฟังถอนแม่เอ้ยฟังก่อนไผฟังเทศนั่งเหงานอนสิได้เกิดเป็นนกเขาบูฮานเท่าเพิ่นว่ามา นะ ไผ ฟังเทศนั่งกุมนาสิได้เกิดเป็นบักหอย นะไผโศกันยามฟังธรรมสิได้เกิดเป็นนกโมสาลิกาเอียงนะมีแต่เถียงกัน ถึงกุกให้กลางเรานำ ไผฟังเทศนั่งอิงเสาสิได้เกิดเป็นขี้เกียมไว้กับแก่อยู่เลาะฟ้า นะไผฟังเทศไปนำสูบอย่าไปนำนั้นนาเกิดชาติหน้าสิได้เป็นทอลุดตุกตุกบิดอยู่เบิ่นเบิ่นเบิ่นไว้เมิดมือกะบ่เศร้า นะ ฟังเอาเด้อโยมเจ้าไผฟังเทศไปน้ำเขียวหมากไปน้ำนั้นนาเกิดชาติหน้าสิได้เป็นหงสี บทอยู่เวินเวินเวินแต่เศร้าจนว่าแลง นะโอ้ยแม่เอ้ยข่อยอยากหยอกเจ้าลินว่าร้องใจเจ้าเบิ่งมันสิเย็นจังน้ำหรือสิห่อนเจ้าดังไฟ ฟังกันไปเด้อโยมเจ้าศรัทธาเฮาให้ฟังก่อนอย่าลักมีเมื่อนอนนอกก่อน ขันฟังแล้วให้เห็นตองนั่นละนา ศรัทธา เอ้ย โอ้ย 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 นอม เห็นติมาที่อ่านว่านางแก้วรัสมาธิ ศีลสะอาดสองตาดำดินดูปอดแขนศอกสวยองค์ไข่ พื้นมือใส่สาดซ้อน เนื้อเกียงอ่อนผิวสี นวลนวลลักษณะดีควรขาดคิ้วกลมรวดตีนผมคอนางกลมเป็นปองเมียนว่านางบ่ยองก็หาของคือสาวนาตาลเผาสมสะอาดใจใสขาดดินไต ลืมแหลงง่ายหายคำกลางวนบ่อยากเข้า ขานว่าเห็นรูปเจ้าสัมผัสเราขึ้นมา เมื่อนางเสือตามไปเบื้องกำขวาตาใสมัวเรากระดังเมื่อนางเสือกตาไป เบื้องข้างซ้ายตาใสเรากระดังข้างแล้วเราลืมนี่พอว่า นะอยากได้นางนะมา ที่ มาเป็นสีหนุ่มน้อยนะ ขีดคอยคอย สันสายสาลบตายเท้าไปดังหันนาทา ว่านาตา เท้าก็หำมีหวนว่าที่นี่เป็นกลางป่าสลาแล้วก็พี่นางนะเจ้า มา ที่ บ่สมบ่ควร ว่านะ เจ้าจักตายนอบัดนี้แม่มาไต่ในดงดอน ด่านดาวดังลือสารจีพีวานะเจ้ามาที่จากตายเจ้าจงคืนเมื่อตายในเมืองแก้วป่าสีใสนะตัวตารนครบนี ลันดานกุมพีจากพิสาปาสา ตั้งเสืองหลักสกรอันภวรพิลิตจานลานนาแล้วกุมพีจาก ตีหลวงคำมาใส่เจ้า ว่าต่างๆนานาบ่กี่หอยโหมเรียนจานลานนา มีตนว่าอุปลาสสี เจมาลี มวนไม้เห็นอมไต นะปีนเครือล ยมังกรเรือลายลากจากกภาคและหงสาหูโคนสาราชหัวเหินบินแนนนาหูบน้องเขียนเล่นเล่นเล่นละยวงละเยือง นกหัดสดีดิงเนืองก่อลาวีกนกแขกเต่าเปลืองปีเขียวสี กินนาลีกินนาร้อนลายมังกรกวางตื่นน้ำ พร้อมป่าตื่นบ่อนเสื่อมสมการมีเลือนหลายแสนพังแถมหูบนาคและนาคีหูบมาที่แลสร้างมาสาพังหาโมเสือสิงหูผู้หญิงอันงามงามมาอยู่แย้มแย้มมีแต่สายจูบแก้มเบียดสีแย้มแย้มแล้วพัดเล่า เสือสมสมสมสีมาพลันบ่เศร้ามาใส่เจ้าจอมใจ ผู้เมฆไหล เดียลันอาจคืนวันมากหนึ่งเนืองน้องจวงจันหอมมาใส่เจ้าหอมทั่วเท่าปะสีใส ทุติยามนตี มีลายแสนสิงก็จะเกิดมีแก่เจ้าจอมมิงเมืองควางเหตุลังเลืองนำ เจ้านะมา ที่เอ้ยมาตายในโรงดอนป่าไม้ นะป่ากูปีนี้ไว้ต้นเดียวในไฟเขียวทำเตือนนา พ่อมา เพื่อนพร้อมพ่อสองนางกูพี่นี้จังสิป้องเอานางเข้าใส่ นะนาย ลง จากสิแมน คนใดดีจักสิมาใส่กูผ้าไม่มันแตกเป็นหลวงคนใด ดี สิมาสู่หัวแม่มาที่กำพานะคนใดดีจังมาหลังหน้าแม่อุดมจากสิแมน คนใด ดี มาเอา ผมแม่มาที่รอขอดเก่า นะ คนใดดีจักสิมาหลังหน้าแม่จอมนางกูพี่ก็บ่ห่างว่าจับป่าจับบางใบเนื้อกระดำดินลูเป่านะกูพี่นี่ก็เอาหัวเขา เสียน้ำตาเหตุดัง เนื่องจากให้หานางนะหางให้แค้นข้างที่อกที่ตวงผากพังหักวุ้นแห้งแล้วดังลือนางแก้วมามรณะตายก็พี่ดี ตั้งแหกแต่นี่เมื่อนากูพี่นี่จะเป็นกำพร้าห่างใหม่อยู่ใต้ตอน นะ เฮ้ยจะพร้อมเรื่องแหล่แดดไม่เพราะว่าหาลูกไม่ มาสั่นคันกูคิดถึงพนางน้อยน่าใจพี่ขาดใต้ตอมเพราะว่าแม่จอมเจเจลาจางกำพาภาคไปไกลเมื่อใดพญาบรมศรีสนใส นำลีพลมโหนละยุทธานำเมามา พี่น้องนะเมื่อสู่ห้องเมืองแก้วป่าสี ใส สาวป่าไว้เมืองเมียง ฝูงพี่น้องเขากะจิงถามหาฝูงมุลุงน้อเอาอาเพื่อนกะจิงถามข่าวนะว่านาง ยอดแก้วมานำก็บ่ได้อายก็ก้มหน้าให้ บอกข่าวกล่าวว่านางตายเจ้าสังสิมาตายในกลางดงพงป่า นะมาที่เอ้ย ป้าพี่นี่เป็นกำพร้านอนแรงคู่บ่มี ตั้งแต่กี้ พี่ยังเลี้ยวเห็นหน้า ภรรยาลูกน้อย อ่อนมาที่เอ้ยบัดนี้เห็นแต่บอน เจ้านี่พาลูกน้อยห้อยดอกไม้ตามใต้ตะลิงสา ตกมาในวันนี้นางมาตายเสียทิมคำเดียวบ่ได้สั่งนะตายยังบ่ทันได้สั่งญาติพี่น้องลุงป้าบ่ว่าลาน้ำตายบ่ทันได้สา สวยล่างถ้าเขาหินกินหอมตายบ่พร้อมโศกไข่ไปเด้นอสิหู นะมาที่เอ้ย หรือแม่นถือเพียนหวนเมามัวเจ้าเบื่อสานะหรือแม่นไข่สะบันใน นั้นสองบ่เห็นน้ำหรือแม่นผี สางเสือ ต้นใดดีมาเหตุบาปมาที่เอ้ย หรือแม่นถือกินหวนเมามัวเจ้าเบื่อสานะพี่ก็เลี้ยวเห็นน้องนอนดินอยู่มองมนเจ้าสังสีมาตายสลองอสลองงองวังไม่เป็นทอน เจ้าสังสีมาตายสลองอสลองงองหัวตองแม่ขันไหน ขันว่าเสียไว้แก้วสิไหลสองเสียพี่มาที่เอ้ย คือบอกไข่ปากบ่จะแจ้งต่อพี่สาย เจ้าจากลาพี่ไว้ ในว่าเราแก้มองมาที่เอ้ยสังสิป่าพี่ไว้ นะกลางดวง ข้างสนี สังศิลา พี่ไว้ ไปกวางอยู่คนเดียว พี่ก็เลี้ยวไปใต้ ไปเหนือเห็นแต่ป่ามีแต่ห้อง งำให้หาน้องอยู่บ่ไหว ขันนางตายไปแล้วกกมิงไผสิแทนมาที่เอ้ยกกสะแนนไผสิเฝ้า สาลาเฮาไผสิอยู่ในน้องไผสิเป็นคู่เอาน้ำอายเมื่อคำแรงเจ้าผู้เพียงสี ซอยเมียพลอยมาตายจากสังสีภาคพี่ไว้ไผกวางอยู่คนเดียว ในไผเขียวก็บ่มีคนใส่ ไผสิมาตัดไม้หลักสะก่อนมาทอนฝุ่นมาทอนฝุ่นไผได้นอสิมาอุ่นน้ำว่าสีลางเจ้าเหือไข่ ไผสิมาจุมลามาที่นางลูกนางได้น้องไผสิมาเจ้าว่าเอาไปปรุงปานะหา ผู้มาพาไม่เผาเจ้ากะบ่มี นะ คันสิฟังเสียทีมบ่มีเสียมสิขูดควรว่าสิเผาแจ่มเจ้าไฟไม่ยานบ่เห็นน้ำจากแม่นเวนสังเดน้องสังมาตายอยู่กลางเรา นะมาที่เอ้ยคันเมื่อตายอยู่ในเมืองนอปู่เจ้ายังสิได้เสียบเงินดอกได้ลา จากได้พากันสร้างพระมิมหลวงเผาข้า บัดนี้นะ นางมาตายอยู่ในหอหอมห้วยไผสิเมียนกระดูกนางนะไผสิมาเอาน้ำสู่คันทางมาล้างสวยนะมาล้าง สวยนะมาที่เอ้ย ไผสิมาบ่มกล้วยตีบหน่อยว่าทานเขาแจกหาง ขันนางตายย้อนเจ็บย้อนไข้นะยังสิได้แต่งไข้ปัวมาที่เอ้ยตายย้อนเจ้าปวดหัว พี่ก็ยังสิได้บีบคั้น นางพี่ก็หันใจสั่นน้ำนางก็บอกไว้ตายย้อนป่วยพี่ก็บอกปันใด นะอันนี้นะนางมาตายย้อนพี่นี่ให้สองกุมารท่านไปบ่ได้บอกมาที่เอ้ยพี่ก็คำนอเบิ่งเนื้อก็ยังอุ่นนะถ้าเมื่อดังยังเป็นคนสิตื่นมาเนอจ้าเว้า นะ สีของนางก็บ่เศร้าผิวพรรณบ่เรื่องลาสีสันวันนายังบ่เศร้าว่าคือเจ้าดังบ่ตาย ให้เจ้าคืนมาถอนให้คืนมา ซ้ำสา ก่อน มาที่เอ้ย คืนมาเยี่ยมลูกน้อยนะ กันหาสาลีให้มันใหญ่ก่อนเด้อให้มันใหญ่ ทอลุงให้มันสูงทอป่ามาที ลา นะจังคอยตายนั่นละเด้อพะนางเอ้ น้อง เทศมาฮอดบอนนี้ก็พอดีแล้วจอดทานมาที่90พระคาถาศิลาหลวงนอทอนี้ไว้ก่อนนามค่อยว่าการนั่นละนาคุณโยม